สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เป็น vlog นะคะที่ตูนอยากที่จะทำเนาะเพราะว่าที่คือเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย <laughs> การปลุกไว้เก้าครึ่งนะคะเพราะว่าสัมมนาที่มหาลัยเนาะอบรมนั่นแหละนะคะก็อบรมตอนประมาณบ่ายครึ่งไม่ใช่บ่ายครึ่งประมาณบ่ายเป๊ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตูนจะไปอาบน้ำเลยนะคะแล้วก็ไปแต่งตัวนะคะแล้วก็ไปหาอะไรกินนะคะอืมโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะคะโอเคเอาจริงๆตอนแรกว่าจะไปอาบน้ำใช่ปะเดี๋ยวขออีกสักประมาณสิบนาทีแล้วตูนค่อยไปอาบแล้วกันขอนั่งดูคลิปก่อนน่าจะทันแหละมั้งดูกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวจะใช้เวลาในการดู YouTube ประมาณสิบนาทีแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก็คือตูนว่าตูนจะชงเวกินก่อนอืมแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวนะคะจะได้ไม่ต้องไปหาอะไรกินที่มอเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะเออเพราะว่าการสัมมนาครั้งนี้ก็คืออบรมการอบรมครั้งนี้คือมันน่าน่าจะคนน่าจะเยอะก็เลยแบบอืมเดี๋ยวจะระมัดระวังตัวนะคะทุกคนโอเคไหม
ส่งให้เพื่อนเนี่ย
Did you know you're the one that got away? And even though, baby, I'm still not okay. Did you know that my dreams, they're all the same? Every time I close my eyes, memories follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over here. You take up every corner of my mind. Your love stays with me day and night. I can feel you over here, I can feel you over here. You take up every corner.
ก็คือตอนนี้อยู่ในห้องน้ำแล้วมันไม่ได้เล่าว่าเออไม่ได้ถ่ายด้วยแหละว่าเราจะกลับบ้านมานี่ทำอะไรบ้างนะคะก็คือพออบรมเสร็จอะไรเสร็จใช่ปะก็กลับบ้านจริงๆอ่ะก่อนกลับบ้านก็นั่งคุยกับเพื่อนนั่งเล่นกับเพื่อนใช่ปะจนฟ้าครึ้มอ่ะก็รู้เลยว่าเออกลับดีกว่าเพราะแบบไม่ได้พกร่มมาใช่ไหมสักพักหนึ่งพอเดินเดินออกจากมอใช่ปะมันเริ่มตกมาแบบแปะแปะแปะตัวก็เลยแบบเอาละต้องวิ่งละสักพักวิ่งเลยจ้ะแล้วแบบมันค่อยๆตกตกเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนไปถึงป้ายรถเมล์ รอรถ รถไม่มีสักคันฝนตกแบบโครมลงมาแล้วตุนแบบ ไม่มีแน่นอนรถสักพักหนึ่งรถมาพอดีแล้วตุนแบบเออ ฝนก็ตก แล้วมันก็หยุดตกไปแบบช่วงที่ ก่อนที่จะถึงบ้านอะ พอถึงบ้านปุ๊บฝนคือตกแบบ พอหลังจากที่ฝนตกที่บ้านแถวแถวบ้านใช่ป่ะ ตูนก็เลยแบบลมไม่มีทำไงดีวะอะไรเงี้ยแล้วคือพอหลังจาก ใกล้ๆถึงบ้านตูนใช่ป่ะตูนก็ลงที่ห้างแถวบ้านตูนเลยเพราะว่าฝนมันยังตกอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอองั้นขอไปเดินเล่นในห้างแป๊บนึงเพื่อเพื่อให้แบบฝนหายแล้วก็ค่อยกลับบ้านอะไรเงี้ย ไปไปมาตูนก็ไปหาอะไรกินนั่นนี่นู่นเสร็จแล้วตูนก็กลับบ้านใช่ป่ะ คือสองแถวอะไรเสร็จปุ๊บนั่งมอเตอร์ไซค์วินเข้าบ้าน ฝนตกก็เลยแบบเชี่ยทำไงดีวะ ก็เลยอ่ะต่อด้วยแท็กซี่ตูนก็เลยแบบอืม สภาพสภาพคือเปียกตั้งแต่ตอนนั่งมอไซค์อ่ะ จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือช่วงที่นั่งมอไซค์วินไปใช่ปะ จังหวะนั้นคือฝนตกอยู่นะแต่มันเริ่มตกเบาๆหรือไม่รู้ว่าเริ่มตกแรงๆก็ไม่รู้แต่แบบ energy คือกูขอให้บ้านก่อนอะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้ว เข้าใจไหมว่า ฝนแม่งก็เท อีวินแม่งก็ชวนกูคุยแบบสารพัดสัมเพแบบเรียนที่ไหน จบหรือยัง เรียนสะเรียน เรียนคณะอะไรสาขาอะไรเนี่ยลูกสาวจะจบแล้วปีหน้าตูก็แบบ เอ้ยแบบในใจแบบ มึงอย่าเพิ่งพูดตอนนี้ได้ไหมมึงอย่าเพิ่งพูดตอนนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันใช่เวลาไหม